สวัสดีครับต้านักสู้หลังคอนโทรล วันนี้ต้าอาสามาตัดต้นขี้เหล็กให้ย่าครับ ตามไปดูกันเลยครับ
โอ้ ระวังดีดใส่หน้าลูก เออ พอโน้มมาฝั่งตัวเอง โน้มมาฝั่งนี้ เออ นายทำไมถึงต้องตัดให้มันเหลือแค่นี้ลูก
เพราะว่ามันที่ได้รัดใหม่แล้วยอดก็จะสวยขึ้นด้วยครับ
อ๋อ ตัดให้มันขึ้นยอดใหม่เพื่อเก็บง่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าอยู่ข้างบ้านย่าเลยนะคะ นี่อยู่ติดกับบ้านย่าเลยนะคะ นี่ ย่าจะได้เก็บกินง่ายๆ เพราะว่า ปลูกเอาไว้กิน ไว้แกงขี้เหล็ก ใส่หอยขม ใส่อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ได้รอบ ตัดพอดี เพราะว่ามันสูงแล้วมันเก็บไม่ถึง หญ้ายิ่งเก็บยากเวลาเก็บเองอะไรเอง นี่นะคะ ยอดมันแล้วก็เอาไปแกงได้อะไรได้นะคะเนี่ย ค่อยๆนะลูก เย้
เจอกันเลยเนาะ
เย้ เสร็จแล้ว
หอบเลย
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องต้าด้วยนะครับ นักสู้ ต้านักสู้หลังคอนโทรล วัยรุ่นสร้างตัวครับผมครับ